อะไรก็ได้ยังไงมันไม่มันไม่มีหรอกนะที่จะมาทำงานตำแหน่งอะไรก็ได้น้องต้องรู้นะว่าน้องจะมาทำงานตำแหน่งอะไรเขาบอกว่านี่อายุเท่าไหร่เนี่ยมามาสมัครงานหนูก็บอกว่าอายุยี่สิบเอ็ดค่ะพี่หนูก็บอกเขาอย่างนี้ใช่ไหมหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูเปิดแชทที่หนูคุยกับ เอช อาร์ ให้ดูนะแต่โทรศัพท์เครื่องที่หนูคุยอ่ะมันอยู่กับหลานหลานหนูเล่นอยู่ไงหนูเอาหลานมาด้วยแล้วเขาก็บอกว่า เขาก็แบบพูดเหวี่ยงใส่หนูอะพี่แบบพูดท่าทีไม่ดีหนูก็บอกว่าพี่คะงั้นเดี๋ยวหนูไม่สัมภาษณ์ดีกว่าเดี๋ยวหนูไม่ทำก็ได้ค่ะถ้างั้นอ่ะเขาก็บอกว่าที่แล้วเขาก็พูดแบบที่เนี่ยเขาทำงานเป็นทีมนะไม่ได้แบบมาทำเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาพูดไม่หยุดอะพี่แล้วหนูก็บอกว่าพี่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 พูดดีๆกับหนูก็ได้แบบพี่ใจเย็นก็ได้หนูแค่มาสัมภาษณ์งานแบบพี่ไม่ต้องเหวี่ยงไม่ต้องมาวางมาดใส่หนูขนาดนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
พูดกับหนูดีๆก็ได้
อืม
แบบเขาไม่พอใจอะพี่น่ะแบบเขาก็แบบแบบแบบ
ก็เลยกระชาก
เขาแบบดึงอย่างเงี้ยดึงแล้วก็แบบว่าเอาแมสหนูออกเงี้ยแล้วก็แบบดึงแขนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบลากหนูออกจากร้านอะ
อืมอืม
แล้วก็แบบ แบบถอดแมสออกใช่ปะแล้วเขาก็แบบผลักออกนอกร้านเขาก็โยนแมสตรงพื้นอะแล้วก็แบบปิดประตูใส่เงี้ยหนูก็แบบ ความรู้สึกอะหนูแบบหนูตัวเล็กด้วยมั้งอะไรเงี้ยเขาเลยแบบทำอย่างนั้นเออ
เขาเห็นว่าตัวเล็กด้วยหรือเปล่า
หนูก็แบบหนูก็ยืนอึงแบบยืนอึนๆแป๊บนึงหนูก็แบบวิ่งไปหาหลานว่าทับทิมทับทิมเอาโทรศัพท์ให้น้าหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวน้าย้อนกลับไปถ่ายคลิปหลานหนูก็งงอะเด็กสี่ห้าขวบอย่างเงี้ยมาพาหลานมากินไอติมได้ไง
อ๋อ อ๋อ
แบบเออก็เลยแบบเอาหลานติดมาด้วยก็
หลานสามคนอ่ะหลานไปด้วยแต่รอหน้าร้าน
ใช่หนูก็แบบ เอาไม่ได้รอหน้าร้านรอตรงโซนแบบที่นั่งไม่ไม่ได้
รอ
อ่า
เกี่ยวกับในร้านเลยนะแบบไปนั่งไกลมากเลยหนูก็วิ่งไปแล้วหนูก็ย้อนกลับมาหนูก็บอกพี่คะพี่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้กับหนูได้ยังไงคะพี่พี่ไม่มีสิทธิ์ทำกับหนูขนาดนี้นะอะไรเงี้ยหนูก็แบบหนูก็พูดกับเขาอ่ะพี่หนูก็แบบตามในคลิปอ่ะเดี๋ยวหนูจะแล้วหนูก็แบบถ่ายกล้องในคลิปหนูก็ถ่ายกล้องในร้านไว้แบบ
อ่าอ่า อืม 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 อืม
นี่นะเนี่ยในร้านอะมีกล้องนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูจะกลับเอากล้องแต่หนูขอแบบไปแจ้งความอะไรอย่างงี้ก่อน
อืมแล้วอย่างหลังเกิดเรื่องเนี้ยค่ะมีใครโทรมาขอโทษเราหรือว่าตัวเจ้าตัวเองได้มาขอโทษเราหรือยัง
ค่ะ ไม่ไม่มีใครขอโทษมีแต่หนูทักไปแบบทางทางของแบบว่าเพจอะว่าหนูแบบพี่คะเนี่ยหนูเจอเหตุการณ์นี้นะอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ทักไปทักหาไลน์
อืม อืม
ที่คุยกับ เอช อาร์ บอกว่าทำไมหนูมาสัมภาษณ์งานหนูก็บอกพี่นะว่าหนูแบบว่าทำตำแหน่งอะไรก็ได้แต่ทำไมหนูเจออย่างนี้คะแบบ
อืม
มันหนูหนูก็แบบเนี่ยให้หนูเปิดให้ดูไหมมันมีที่หนูคุยเขาก็อ่านเขาก็ไม่ตอบแต่ว่าในเพจอะเขาก็แบบว่าเออขอโทษแบบขอโทษหนูอะไรเงี้ยแบบว่าเดี๋ยวจะลงโทษพนักงานแต่แบบในเพจหนูแคปลงในมาทุสอนอยู่แต่ว่าหนูเอาลงไว้ในที่หนูโพสไม่ได้เพราะว่ามันบล็อกหนูอะมัน
อืม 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 อืม
ครับ
ไม่ให้หนูคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้เอาลง
อืม อืม
เดี๋ยว
อันพี่ถามนิดนึงตำแหน่งที่เราไปสมัครเนี่ยค่ะมันเป็นพนักงานประจำเลยหรือว่าเป็นพาร์ทไทม์คะ
อืม
คือหนูอะหนูไม่ได้แบบว่า fix ว่าจะทำอะไรหนูคือหนูทำได้หนูทำได้หมดอยู่แล้วแล้วแต่ว่าเขาจะให้หนูทำอะไรอะ
ไม่แต่เจตนาเราคือจะไปเป็นพนักงานประจำที่นั่นหรือว่า
ประจำเลย
ใช่ใช่หนูหนูประจำก็ได้พาร์ทไทม์ก็ได้อะพี่แบบแล้วแต่ที่เขาจะให้ทำอะ
อืม
อ๋อ
คืออยากหางานทำ
เหมือนเราเพิ่งจบมา
ใช่ หนูยังไม่จบหนูอยู่ปีสามแต่ว่าคือหนูว่า
อ๋อ
drop ไว้เพราะว่าแบบ drop ไว้ตอนปีสามใช่หาเงินก่อนค่าเทอมก็สองหมื่นกว่าพี่
อ๋ออ๋อ
แบบ
คือมุมเราก็อยากไปหาประสบการณ์ที่ร้านนั้น
ใช่หนูก็อยากคือหนูอะไม่ได้ทำไม่ได้เพิ่งมาสมัครนะหนูทำงานมาสามสี่ที่แล้วแต่แบบที่ที่หนูทำอะที่แบบตอนแรกก็เคยทำพิซซ่าแต่ว่าแบบร้านมันปิดที่พาซิโอนี่แหละแบบร้านเขาก็แบบปิดสาขาไปแบบไปสัมภาษณ์ทุกที่อะคือเขาพูดดีเขาพูดดีกับคนที่ไปสัมภาษณ์มากแต่แบบพอมาตรงเนี้ยคือแบบ
อืม
ไม่ใช่อ่ะพี่
อืม
หนูก็ ใจเสียนะแบบไปเมื่อวานแบบ เออไม่เราไม่น่าเจออย่างเงี้ยแล้วแบบเด็กไปด้วยอย่างเงี้ยสามคนน่ะเนาะมันก็เออไม่น่าไม่น่าเขาไม่น่าทำอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมแล้วอย่างวันนี้เรามาที่สอนอนี่ตั้งใจจะแจ้งความเอาเรื่องถึงที่สุดเลยไหมหรือยังไงบ้
อันนี้หนูยังไม่รู้ค่ะต้องไปปรึกษาตำรวจก่อนเนาะว่ามันดำเนินคดีอะไรได้บ้างเพราะว่า
ก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดอะค่ะ
ยังไม่รู้กฎ
ส่วนตัวเราอยากให้เขารับผิดชอบยังไงบ้างถ้าสมมติเขาขอโทษเนี่ยเราจะลบคลิปไหม
อืม
ลบไหมพี่แพท
ก็ก็นึกภาพชี้หน้าไว้ดูทำหน้าทำปากขนาดนั้น
แต่แต่ล่าสุดเขาถูกให้เชิญออกจาก
ให้ออก
ก็ต้องไปคุยกับที่ร้านด้วยอะค่ะเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าออกจริงหรือเปล่าหรือ
ที่ทำงานแล้ว
ใช่คือหนูอะอยากไปขอกล้องจากร้านด้วยพี่เพราะว่ามันมี
อะไรยังไง ใช่คือจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไง
มันมีบางคอมเมนต์อะเขาก็บอกว่าต้นเหตุอะหนูไปเหวี่ยงหรือว่าหนูไปอะไรหรือเปล่าใช่ซึ่งหนูอะแบบว่าเออไปไปไปเปิดกล้องดูดีกว่าจะได้
ใช่
อืม
แบบเห็นเออจะได้เห็นว่าโดนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จะได้รู้ จะได้เหมือนว่าไม่ได้แค่ฟังความความฝ่ายเดียว
แต่เบื้องต้นเรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีกับเขาเลย
ใช่ใช่หนูหนูไม่พี่คนไปสมัครงานแล้วดูตัวหนูดิหนูตัวเล็กมากนะหนูไปสมัครหนูประหม่าอยู่แล้วว่าแบบว่าแบบเดินเข้าไปร้านอ่ะเขาที่เข้าใจ
อืม
feel แบบร้านก็หรูหนูก็เดินเข้าไปหนูก็หนูประหม่าอยู่แล้วแล้วแบบเขาแบบเขาเขาทำวางตัวไม่ดีกับหนูอ่ะทางที่เขาแบบเขาโตกว่าหนูเขาควรที่จะควบคุมอารมณ์มากกว่าหนูอ่ะแต่เขากลับบอกว่าหนูแบบไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะทำงานนี้อะไรประมาณเนี้ยเออหนูก็
อืม อืม
เออ
ณตอนนี้ถึงแม้ว่าบริษัทเขาจะไล่ออกแล้วแต่เราก็ยังยังยืนยันอยากอยากจะแจ้งความเอาไว้ก่อน
คือ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยคือหนูคุยกับทางเพจไว้ก่อนแล้วนะก่อนที่มันจะดังอ่ะหนูก็บอกว่าทางร้านอ่ะไม่ผิดนะคะคนที่ผิดก็คือเป็นตัวของพนักงานหนูขอเรื่องเป็นบุคคลดีกว่าเพราะว่าแบบ
อืม
อ๋อ
ร้านมันไม่ได้ผิดอ่ะพี่หนูไม่อยากให้แบบไปอะไรกับร้านเขามาก
อืมแล้วอยากให้ร้านเขารับผิดชอบยังไงไหมถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะเปิดตำแหน่งให้เราทำงานเนี่ยเรายังจะ
คง
ก็เดี๋ยวต้อง
ทำอยู่ไหมครับ
คง
คุยกันอีกทีนึงก็เดี๋ยวขอแจ้งความก่อน
ไม่เอาแล้วอะ
ไม่เอาเลยเหรอไม่เอาเลยเหรอ
ไม่ทำแล้วใช่ไหม
คงหนูคงไม่ทำแล้วอ่ะพี่
อืมกับบริษัทนี้ร้านนี้ไม่เอาแล้ว
อืม
ใช่คงแบบ
อืม
คงไม่ร่วมงานกับองค์กรนี้แล้วแต่ว่าก็องค์กรก็ไม่ได้ผิดนะแต่แบบว่าแต่หนูคงไม่อยากทำแล้วความใจอะเนาะมันเสียไปแล้วอะมันมันมันแบบความรู้สึก
อืม
อืม
มันไม่อยากทำแล้วอะ
อืม
อยากจะฝากอะไรถึงพนักงานคนนั้นไหมคะที่
เออคนนั้นไหมให้
อือฮึ
ทำกับเราแบบนี้ค่ะ
มาขอโทษเราไหมหรือยังไง
หนู หนูถ้าหนูเป็นเขานะถ้าแบบเกิดเรื่องเงี้ยหนูหนูจะออกมาขอโทษเลยนะหนูจะหนูหนูแบบหนูจะรีบออกมาขอโทษแล้วแบบว่าถึงจะแบบว่าจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการไงแต่อย่างน้อยอะนะขอโทษไปก่อนหนูว่าขอโทษไปก่อนดีกว่าใช่อันนี้คือเขาหายแบบหายไปเลยแล้วก็แบบมีแชทแบบว่าไลน์มาคอมเมนต์อะอันนึงอะที่แบบว่าหนูอะไปเหวี่ยงใส่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
นี่หายไปเลย เงียบไปเลย
มันไม่รู้อ่ะพี่
จนจนถึงณขณะนี้เนี่ยค่ะสาเหตุที่เราคิดว่ามันทำให้เกิดเรื่องต่างๆขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าความไม่ชัดเจนที่เราไม่รู้ว่าสมัครงานตำแหน่งไหนหรือเปล่าคะ
ครับ
อาจจะใช่นะเพราะว่าหนูก็บอกเขาว่าตำแหน่งไหนก็ได้เพราะว่าหนูไม่ได้เปิดไลน์ที่คุยกับ เอช อาร์ ให้เขาดูด้วยไงแล้วแบบเหมือนแบบเขาก็เขาเหมือนเขาอารมณ์ไม่ดีมาอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
หงุดหงิดหงุดหงิดอยู่แล้ว
เออใช่
แล้วเขาไม่ไม่ได้เป็นอ่าหัวหน้างานใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นผู้จัดการตอนแรกหนูก็ถามตอนตอนยังไม่ถ่ายคลิปก็ถามอยู่นะว่าพี่ใช่ผู้จัดการร้านหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ใช่ค่ะแต่พี่ทำงานเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็ค่ะ
แล้วเขาทำงานมานานหรือยังครับ เขาได้บอกเราไหม?
หนูไม่รู้พี่พี่แต่พี่ผู้
อืม
แต่พี่คนนั้นบอกเพิ่งทำ
จัดการเขาบอกว่าใช่เพิ่งมาทำ
อ่ะแล้วแล้วเราคิดยังไงว่าถ้าเขาบอกว่าพี่คนนี้เนี่ยเพิ่งทำงานแต่ว่าแสดงกิริยาในลักษณะแบบนี้ส่วนตัวเรา
เออ อืม
หนูว่า ไม่รู้ว่ามันไม่สมควรอ่ะเพิ่งจะคนเพิ่งจะมาทำงานใครเขาจะมาสัมภาษณ์ใช่ไหมทางที่ผู้เนี่ยร้านอ่ะมันจะเป็นร้านใช่ไหมพี่เราก็จะเป็นบาร์อยู่ตรงนี้แล้วหนูก็ยืนอยู่ตรงข้างๆบาร์ตรงที่ผู้จัดการร้านยืนเลยแล้วพี่แต่พี่คนนั้นเขาอยู่ตรงนอกข้างนอกข้างนอกข้างนอกอ่ะเขาก็เดินออกมาหาหนูแต่หนูอยู่ข้างๆผู้จัดการเลยนะเขาก็เดินมาคุยกับตัวผู้จัดการไม่ได้คุยกับหนูจนแบบว่ามีเรื่องเขาก็ออกมาพูดอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ในตอนที่มีเรื่องผู้จัดการเขาก็ได้อยู่
เขาอยู่ข้างๆเลยพี่
เขาบอกว่าเขาชงกาแฟอยู่
ใช่เขาอยู่ข้างๆเลย
แต่เขาก็ไม่ได้ออกมาห้ามหรืออะไรตั้งแต่แรกมามาตอนที่เริ่มมีเรื่องเยอะแล้ว
ใช่ใช่ค่ะเริ่มเริ่มแบบตอนที่พี่เขาแบบว่าลากหนูออกอ่ะอืมเขาก็เพิ่งจะบอกว่าพอแล้วพอแล้วพี่กิฟต์อะไรเงี้ยอ่ะน้องไปก่อนอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วเราได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างไหมครับมีรอยช้ำรอยฟกเขียวอะไร
เอ่อรอยช้ำไม่มีค่ะแต่แบบ มันเกินไปอะเนาะพี่แค่ไปสมัครงานแล้วโดนคนในร้านก็มีนะสามคนหนูอืมอืม
ค่ะ
ลูกค้า
ใช่ใช่ลูกค้าลูกค้ามีหนูคิดว่าถ้าสมมติว่าแบบบางคนที่เขาไม่เชื่อหนูว่าคนที่เป็นลูกค้าเนาะเขาก็คงต้องอ่านเขาต้องอะไรหนูบางทีหนูอยากให้เขาแสดงตัวนะว่าแบบเหตุเกิดยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าที่หนูพูดอะหนูไม่ได้โกหกอะหนูหนูพูดจริงๆอะ
ลูกค้าด้วย
อืม
ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงเขาไม่ออกมาโพสต์ไม่ออกมาพูดอย่างนี้หรอกเนาะ
ก็คือถ้าวันนี้ทำได้สิ่งที่เราต้องการก็คือกล้องวงจรปิด
ใช่ใช่หนูอยากเอากล้องมาเปิดให้
มายืนยันว่าเราไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ว่าเราไม่ได้เริ่มก่อน
เป็นฝ่ายเริ่มอะไร
ใช่ค่ะ
เห็นว่าทางบริษัทเขาพยายามติดต่อเราด้วยทางผอการตลาดได้ตอนนี้ได้คุยกับเขาหรือยังคะ
ยังค่ะยังไม่ได้คุยเมื่อวานเขาโทรมาสายหนึ่งตอนดึกเขาเขาโทรมาดึกแล้วอ่ะพี่หนูเพิ่งจะได้อาบน้ำกินข้าวเองอะตัวหนูก็เครียดแบบกินยาไปสองเม็ดอะ
อืม
แบบมันคนทักมาเยอะด้วยอะไรด้วยแล้วมันหนูไม่เคยแบบคนทักเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงทำตัวไม่ถูก
แสดงว่าส่วนใหญ่คือคุยทางเพจได้คุยทางเพจแต่กับการคุยตัวต่อตัวหรือคุยโทรศัพท์เนี่ยยังไม่มีคุยกับใครเลย
อืม
อ๋อทางทางเพจอะเคยคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วพี่คุย
อ๋อ
บอกพฤติกรรมเขาอะบอกว่า
อ๋อ
อันนี้คือหนูได้รายงานไปที่สำนักงานใหญ่แล้วนะคะพี่ทางพี่หนูเขาโทรไปคุยแล้วแต่หนูอยากให้ทางร้านอะได้เห็นคลิปกิริยาของพนักงานด้วยว่าแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืมหนูก็หนูก็ทักไปหาเขาหนูก็พูดดีกับเขาอยู่
อ๋อ โอเค โอเค
ถ้าหากวันนี้มีการนัดไกล่เกลี่ยกันเรายินดีที่จะพูดคุยไหมคะ
อืม ครับ
อืมไก่เกลี่ยกับ
กับอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าทั้งตัวของพนักงานเองหรือว่าบริษัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับพี่กิฟต์ หรือบริษัทด้วยอะไรเงี้ย ทุกฝ่ายอย่างเงี้ย
ก็คุยกับ
เราพร้อมที่
ก็
บริษัทแต่ไม่ไกล่เกลี่ยคุณชื่อกิฟยังไม่ไกล่เกลี่ย
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่าส่วนตัวบริษัทไม่ไม่ได้ติดใจกับบริษัท
เพราะเขาเงียบเกินไปอ่ะเขาไม่มีอะไรที่ท่าทีว่าจะว่าเพราะว่าตัวเองผิดอ่ะ
อืม
มันเกินไปมาทำกับน้องแบบนี้
อืมไม่สำนึกใช่ไหม
ใช่แล้วมัน
ใช่
ไม่ได้รู้สึกว่าผิด
มี
คือเงียบหายไปเลยแบบนี้มันก็ไม่ใช่
อืม
จะให้บริษัทมาขอโทษมันก็ไม่ใช่บริษัทที่ผิดไง
ใช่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 หนูบอกบริษัทอยู่บอกตั้งแต่จะดังแล้วบอกว่าส่วนตัวหนูไม่ได้ติดใจกับบริษัทนะเพราะว่าตอนแรกโพสต์ไปใน
แล้ว
TikTok แล้วนะหนูก็บอกเขาว่าเนี่ยหนูโพสต์ลง TikTok คนคนดูอ่ะพันกว่าคนแต่แบบหนูก็สงสารเขาเนาะพี่หนูก็ลบแล้วพอหนูเอาไปลงอนุสรณ์เนี่ยมันก็
เขาก็ยังเงียบอยู่
มันใช่มันดังไงแบบมันดังเขาก็บอกว่าถึงจะแบบเขาก็บอกคนในเน็ตเขาก็บอกว่าเออถึงทางบริษัทจะออกมาขอโทษถึงจะออกมาอะไรเงี้ยแต่ยังไงก็ต้องเอาผิดนะเพราะว่าตัวเจ้าของอ่ะมันคนที่ทำอ่ะเขาไม่ได้ออกมาทางบริษัทไม่ได้ทำเรื่องอย่างเงี้ยหนูก็เออมันก็น่าคิดเนาะ
แต่แต่เราไม่จะไม่ไกล่เกลี่ยกับพี่กิฟต์คนนั้น
หนูก็เลยเออลองโพสต์ดู
ก็ไม่ยังไม่
เขาเลยไม่เลย
ไม่คุยเนาะ
ไกล่เกลี่ยคือแจ้งความเสร็จเดี๋ยวก็จะไปที่ร้านไปคุยกับที่ร้านว่าอะไรยังไงเพราะว่า ถ้าเขาน่าจะได้ดูกล้องวงจรปิดแล้วแหละหนูคิดว่า
กับกับพี่กิฟต์เนี่ยดูแล้วน่าจะจบกันยังไงเขาถ้าเขายอมมาขอโทษก็จะจบเลยไหม
เขาเขาไม่มีท่าทียอมรับว่าตัวเองผิดเลยนะพี่คือเคยถ้าเขาผิดพี่ถ้าตอนน้องถือโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปอ่ะคนเราอ่ะถ้ารู้ตัวเองอ่ะขอโทษตรงนั้นก็จบ
มัน
ไม่ใช่ว่าแบบมาเหวี่ยงแล้วชี้หน้าอย่างเงี้ย
อืม
เออหนูก็ยังว่าน้องเก่งนะควบคุมตัวเองได้
พี่แล้วตอน แล้วตอนแรกที่ทราบเรื่องทางครอบครัวตกใจไหมฮะหรือว่า
ก็ตกใจหนูว่าขายของอยู่แล้วน้องชายโทรบอกว่าน้องอ่ะโดนแบบนี้นะหนูก็เลยบอกว่าขายของอยู่ยังไปไม่ได้
อืม อืม
เออก็เลยบอกให้น้องกลับมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันมาถึงบ้านมันก็มืดพอดีทีนี้ก็เลยบอกเดี๋ยววันนี้พี่จะพามาแล้วเดี๋ยวจะพาไปทีละขั้นตอนอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือเราก็ยอมไม่ได้หรอกเพราะว่าหยิกเขาก็หยิกแรงหยิกกระชากแขนอ่ะแล้วก็ดึงแมสออกจากหน้ามันใช่เหรอพี่
อืม
แล้วถ้าคุณโดนมากก็อย่างที่น้องพูดก็ถูกแล้วมีการถอดแมสตัวเองออกแล้วก็ชี้หน้ามันไม่ใช่อ่ะ คุณมาว่าน้องไม่มีวุฒิภาวะตัวเองอ่ะไม่มี น้องมันยี่สิบเอ็ดเองพี่แต่ตัวมันเล็กเขาเลยคิดว่าน้องมาแกะบั่นปวดหรือเปล่า
สู้เขาไม่ได้
เออ
ถ้าถ้าตอนนี้เขาสำนึกแล้วอย่างเงี้ยเขามาขอโทษจะจบไหม
ก็เลยแบบ ก็ขอแจ้งความก่อน ให้มันเป็นเรื่องไปเลยคือเขาอยากให้มันเป็นเรื่องเอง
อืม อ๋อ
เขาก็เงียบไปเลยอ่ะพี่คือเดี๋ยวหนูพาน้องอันนี้เอง
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่ะสวัสดีนะครับผมตอนนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นคำเปิดเผยนะครับของเอ่อพี่สาวนะครับแล้วก็ตัวของคุณน้องเองคุณน้องเนี่ยสวมเสื้อสีขาวนะครับที่เอ่อเป็นคนถูกกระทำนะครับผม ครับผมคือ เมื่อสักครู่นี้น้องอาจจะตื่นเต้นนะครับผมก็เลยมีการพูดเร็วไปหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้น้องก็ บอกกับทีมข่าวอีจันนะครับบอกว่าเอ่อรู้สึกประหม่านิดนึงนะครับที่จะต้องมา ออกข่าวนะครับแต่ว่าตอนนี้น้องก็พร้อมเปิดใจกับทางทีมข่าวนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยทาง ครอบครัวนะครับแล้วตัวของน้องเองก็จะเข้ามาแจ้งความเอาผิดกับผู้กระทำนะครับแต่ว่าด้านของตัวของบริษัทเองเนี่ยน้องบอกว่า น้องไม่ติดใจนะครับผมเนื่องจากว่าปัญหานี้น้องมองว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับบุคคลนะฮะทางบริษัทก็รับผิดชอบด้วยการไล่ออกแล้วน้องก็เลยไม่ติดใจกับบริษัทแล้วก็ร้านที่เกิดเหตุนะครับแต่ว่าต้องการที่จะเอาผิดกับผู้กระทำผิดนั่นก็คือพนักงาน เสื้อแดงคนดังกล่าวนะครับที่ปรากฏอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะผม เอาละเดี๋ยวรายละเอียดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการรายงานเข้ามาอีกนะครับว่าหลังจากแจ้งความหลังจากพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ย ด้านของบริษัทเองเนี่ยนะฮะก็มีการประกาศบอกว่า ไล่พนักงานผู้ก่อเหตุเนี่ยออกจากการปฏิบัติหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับทางน้องแล้วก็พี่สาวเนี่ยนะฮะกำลังเข้าไป แจ้งความกับร้อยเวรนะครับร้องทุกข์กับร้อยเวรก่อนนะฮะเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่สอบถาม เหตุนะครับแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดว่าจะสามารถแจ้งความในข้อหาไหนหรือว่าในประเด็นใดบ้างเนี่ยเดี๋ยวต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอ สอบถามแล้วก็ทำการสอบสวนเสร็จเรียบร้อยก่อนนะฮะ อ่ะ ครับผม มา เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยที่ เมื่อ